สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะตอนนี้นะคะรำพันรักวายุทะเลทรายกำลังเป็นที่กล่าวขวัญถึงนะคะเพราะว่าโครงเรื่องมันถูกจริตกับพวกเราใช่ไหมคะหนึ่งหญิงแล้วก็มีผู้ชายหลายๆคนมาคอยแย่งกันนะคะแล้วนางเอกของพวกเราก็ไม่ได้ใสบริสุทธิ์ค่ะนางเอกของพวกเรามีความฉลาดแล้วก็เจ้าแผนการอยู่ด้วยนะคะรู้ถึงเป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจนแล้วก็พยายามจะไปให้ถึงจุดนั้นนะคะมีบุญคุณต้องทดแทนมีแค้นก็ต้องชำระค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะหวงเป่ยซวงนั้นจะลงเอยกับผู้ชายคนใดนะคะในรำพันรักวายุทะเลทรายถ้าเพื่อนๆสังเกตที่ ที่ปกเนาะก็จะรู้แล้ว <laughs> ที่ปกนะคะก็จะรู้แล้วว่าสุดท้ายท้ายสุดของนวนิยายต้นฉบับก็คือตัวนางเอกนะคะหวงเป่ยซวงนั้นก็ได้อยู่กับพระเอกก็คือฮั่วฉิงอินนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็บอกเลยว่ามันมีความสัมพันธ์โยงใยแบบโอ้โหมีความสับสนทั้งในเรื่องของเมืองต่างๆเผ่าพันธุ์ต่างๆในดินแดนทะเลทรายนะคะมีความน่าสับสนเป็นอย่างมากค่ะแล้วก็ความซับซ้อนในเรื่องของอารมณ์แล้วก็การแสวงหาอำนาจแล้วก็ความยิ่งใหญ่ด้วยนะคะนอกจากจะมีความสวยงามของพื้นที่แบบที่เป็นฉากของทะเลทรายมากมายให้พวกเราได้เห็นกันนะคะยังมีโครงเรื่อง มีตัวละครเยอะนะคะโครงเรื่องซับซ้อนค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยนะคะนางเอกเป็นที่พูดถึงมากเลยก็คือฮานี่เคอร์จือนั่นเองนะคะเรียกสั้นๆว่าน้องฮานี่ฮานี่ค่ะแล้วก็มีนะคะฟางคุณฟางอี้หลุนนะคะก็เป็นผู้ชายที่เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งหล่อเนาะหน้าตาโคตรจะดี <laughs> สำหรับคุณฟางอี้หลุนนะคะหล่อสะอาดมากเลยค่ะก็โชคดีที่นางเอกไม่โดนข่มนะคะก็นางเอกสวยอยู่ค่ะก็เรียกได้ว่าตัวตนของเขานั้นก็มีความแข็งแกร่งมากเลยนะคะเป็นผู้มีอิทธิพลในเขตของทะเลทรายค่ะเป็นเจ้าเมืองเทียนตูเป็นผู้นำองค์กรลึกลับนะคะแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรดีมีความสามารถฉลาดมากๆอีกด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วความรักของเขาที่เกิดขึ้นมาก็เป็นความรักที่เรียกได้ว่าบริสุทธิ์เนาะแต่ว่า แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะการเข้าหานางเอกเนี่ยก็มันก็มีชั้นเชิงอยู่เพราะว่าเขาก็ไปเห็นว่านางเอกนั้นนะคะมีไอ้คัมภีร์มหาอะไรนะคัมภีร์มหาคัมภีร์ทะเลทรายอยู่อะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็มีตำนานเล่ามาว่าถ้าใครก็ตามที่เก็บสะสมได้ทั้งห้าเล่มก็จะได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้แบบเป็นที่หนึ่งเนาะในพื้นที่ของทะเลทรายนี่เองนะคะจริงๆแล้วในนิยายต้นฉบับเนี่ยก็จะเจอกันแค่สามเล่มค่ะส่วนเล่มที่สี่และเล่มที่ห้านะคะท่านผู้เฒ่าที่ชื่อว่าหลงอะไรสักอย่างหนึ่ง ท่านผู้เฒ่าหลงที่โดนน้าจ้านจับตัวไปนะคะ จะเป็นผู้ที่เขียนขึ้นมาใหม่อีกสองเล่มก็คือเล่มสี่กับเล่มห้านะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าในเวอร์ชันละครนั้นจะทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันค่ะ แต่จริงๆแล้วผู้ที่เริ่มเขียนเป็นคนแรกนั่นก็คือท่านอดีตนะคะ อดีตเจ้าเมืองอิ่นเพ่ยนั่นเองค่ะ ก็เป็นผู้ที่เริ่มเขียนขึ้นมานะคะเอาละค่ะ ทีนี้ทางด้านของหวงเป่ยซวงเองนะคะ ในในนิยายนะคะ ก็จะมีเหมือนกับเวอร์ชันหนึ่ง เออ เวอร์ชันหนึ่งของเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ใช้ชื่อนางเอกว่าหวงเป่ยซวง ในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ ในอีกเว็บไซต์หนึ่ง ใช้ชื่อนางเอกว่าหวงเป่ยซางนะ เพื่อนๆ แล้วหวานเนี่ยเป็นคนที่อ่านในเวอร์ชันหวงเป่ยซาง <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆได้ยินนะคะ หวานออกเสียงหวงเป่ยซาง หรือว่าบางทีก็เป็นหวงเป่ยซวงตามละครอะไรแบบนี้ก็ให้รู้ไว้ว่าเป็นคนคนเดียวกันนะคะ แหมมันมีหลายแหล่งนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจดจำอยู่ในหัวมันก็มีฝังไปแล้วเนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เอาเป็นว่าหวงเป่ยซางนั้นนะคะ ก็เป็นชื่อขององค์หญิงแห่งตระกูลเอ้อนาชีค่ะ แล้วเธอนั้นนะคะก็ต้องเดินทางนางก็ต้องเดินทางไปที่เมืองอิ่นเพยเพื่อไปแต่งงานนั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าไปจงรักภักดีอ่ะแบบให้ดูแลให้ผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้นะคะ เจ้าเมืองอินเพยก็คือนาจารเนี่ยดูแลความปลอดภัยแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของของตระกูลเอ้อนาชีด้วยอ่ะนะคะ นี้หลังจากนั้นนะคะก็ตัว หลังจากที่สลับกันแล้วอ่ะสลับนะคะกลายเป็นนางเอกนางเอกปกติแล้วเนี่ยนางชื่อว่าเกอซินเหวยนะเพื่อนๆอย่าสับสนนะคะ แต่ว่านางนั้นเป็นองค์หญิงของแคว้นหมาซุยอีกทีหนึ่งแต่ว่าพอมาเจอกับปัญหาชีวิตแล้วนางก็เลยต้องการจะต้องไปแต่งงานให้ได้เข้าไปที่อินเพยก็เลยมาสลับตัวกับหวงเป่ยซางตัวจริงนั่นเองนะคะ ก็สลับตัวกันค่ะ แล้วหวงเป่ยซางตัวจริงก็ไปใช้ชื่อว่าเกอซินเหวยก็คือนางรองหนึ่งนั่นเองนะคะ คือนางรองอะค่ะ ทีนี้นะคะทางนางเอกของพวกเรานะคะ ก็ได้พบกับฮั่วชิงอิ่นนะคะ ตัวเป็นๆระหว่างทาง <laughs> ในตอนที่เดินทางนะคะ แหมจริงๆน่าจะได้เจอกันตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องแล้ว แต่ว่าถ้าเจอกันตอนนั้นก็ไม่เกิดเรื่องนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ต่อมานะคะ หวงเป่ยซวงเนี่ยก็เลยถูกนะคะ กลุ่มโจรทะเลทรายเนี่ยปล้นไปนะคะ นำตัวไปแล้วก็ถูกหัวหน้าโจรลั่วเหวินนั้นนำตัวกลับไปกะว่าจะเอาไป featuring เป็นภรรยาเลยนะคะ ของหมู่บ้านโจรหัว <laughs> ทีนี้ทางด้านของนางเอกนะคะ ซึ่งก็ดูอ่อนแอจากภายนอกแต่ว่าความจริงนั้นเป็นคนที่มีปณิธานแล้วก็มีความตั้งใจแน่วแน่มากเลยนะคะ เธอก็นิ่งๆค่ะ ก็ใช้ความสงบนะคะ สยบความเคลื่อนไหวแล้วก็รอโอกาสที่จะหลบหนีนะคะ แล้วก็อย่างที่พวกเราเห็นกันเนาะพระเอกนะคะฮัวชิงอิ่นนั้นก็เข้ามาช่วยนั่นเองค่ะ เขาเองนะคะก็มีความอยากจะได้อยากจะรู้คัมภีร์ไอ้มหาทะเลทรายอะไรนั่นด้วยนะคะ แล้วก็ต้องการจะช่วยนางเอกด้วยเพราะว่าเขานั้นตกหลุมรักนางเอกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะหลังจากนั้นนะคะ การเดินทางก็คือนางเอกนั้นได้รับการคุ้มกันจากฮัวชิงอิ่นมาเรื่อยๆจนกระทั่ง เดินทางมาถึงหวินเพยอย่างราบรื่นปลอดภัยนะคะทางด้านของหวงเป่ยซางแล้วก็เกอซินเว่ยนั้นนะคะหลังจากที่แลกเปลี่ยนอัตลักษณ์แล้วก็ชะตากรรมของพวกเขาก็เปลี่ยนไปนะคะทางด้านของเย่เพยแล้วก็เหลียนหวนค่ะที่เคยเป็นคนรับใช้ของเกอซินเว่ยนะคะก็มารับใช้หวงเป่ยซางแล้วก็เต็มใจที่จะไปกับนางทุกอย่างเลยนะคะก้าวหน้าถอยหลังเนี่ยไปพร้อมกับอาซิว <laughs> ก็อาซิวหรือว่าหวงเป่ยซางนั่นเองค่ะนี่หลังจากนั้นนะคะทางด้านหวงเป่ยซางก็ได้รับการคัดเลือกให้แต่งงานกับเจ้าเมืองอินเพยนะคะขึ้นเป็นฮูหยินนะคะแต่ทีนี้ในการตั้งฮูหยินในครั้งนี้นะคะก็มีฮูหยินสองคนค่ะอีกคนหนึ่งก็คือองค์หญิงเซียวเจียนะคะองค์หญิงเซียวเจียซึ่งมาจากเออนาชูนะคะแหม <laughs> ชื่อคล้ายๆเลยนะคะเออนาชูกับเออหน้าฉีของหวงเป่ยซางค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะยายคนนี้ยายเสี่ยวเจียเนี่ยชอบทำตัวเหมือนกับว่าเออเป็นน้องสาวพี่สาวที่ดูแบบเออเข้ากันได้ดีกับหวงเป่ยซางนะคะแต่จริงแล้วนะคะตำแหน่งของหวงเป่ยซางในใจขององค์หญิงเสี่ยวเจียที่เป็นฮูหยินอีกคนหนึ่งก็คือเป็นคู่แข่งทางความรักนั่นเองค่ะเดี๋ยวนางก็จะมีบทบาทเรื่อยๆเนาะเพราะนางก็อยากจะขึ้นเป็นราชินีเอาอย่างนี้นะคะ <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็แพ้นางเอกอยู่แล้วแหละเอาง่ายๆนะคะส่วนทางด้านของรั่วเหวินเองนะคะจอมโจรเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะก็ featuring อะไรกันไปเรียบร้อยกับเกอร์ซินเว่ยก็จริงค่ะแต่ว่าคนที่เขาชอบก็คือผู้หญิงที่สวยที่สุดในพื้นที่ทะเลทรายแห่งนี้นั่นก็คือหวงเป่ยซางนั่นเองนะคะก็อย่างที่บอกเนาะผู้ชายก็รักรักผู้หญิงที่สวยมากๆอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยมัวแต่ตามไขว่คว้าอยู่ค่ะเขาต้องการที่จะเอาหวงเป่ยซางมาเป็นของเขาให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในแนวอารมณ์นะคะก็ทำให้หวงเป่ยซางนั้นก็มีความซับซ้อนแล้วก็พัวพันกับผู้ชายทั้งสามคนเลยนะคะแต่ว่าหวงเป่ยซางก็มีจิตใจที่เข้มแข็งมีบุคลิกที่แข็งแกร่งแล้วก็มีความกล้าหาญมีความงามมากๆแล้วก็มีสติปัญญาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผู้ชายทุกคนที่แบบได้เห็นนางเนี่ยค่ะก็จะถูกนางนั้นดึงดูดเข้าไปหานะคะอยากได้มาครอบครองทั้งหมดเลยนะคะนี่ทั้งทางอินเพยแล้วก็เทียนตูเองนะคะก็เป็นประเทศเป็นแคว้นที่แบบคือในในเรื่องจะเรียกว่าเมืองก่อนนะเนาะแต่จริงแล้วก็มีความใหญ่เท่ากับแคว้นประเทศเลยนะคะมีอำนาจในเขตทะเลทรายค่ะนี่ในฐานะเจ้าเมืองอินเพยนะคะนาจานนั้นก็ถูกลายล้อมไปด้วยผู้หญิงนับไม่ถ้วนเลยเพราะว่ามีการส่งเป็นแบบเนี้ยมาเชื่อมสัมพันธ์แต่งงานบ่อยๆนะคะเรียกได้ว่าเรียกได้ว่าแบบเนี่ยจะ featuring อะไรกับใครวันไหนอะไรเงี้ยแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะมีเพียงแค่หวงเป่ยซางผู้หญิงคนนี้เท่านั้นที่แบบว่าไม่ยอมถ่อมเนื้อถ่อมตัวกับเขาเลยนะคะคือมีความหยิ่งผยองเป็นผู้หญิงที่แบบมี มีเขาเรียกว่าอะไรมีความหยิ่งอะไรประมาณนี้แต่ว่าหยิ่งในลักษณะที่ไม่ได้เชิดเชิดอ่ะหยิ่งแบบว่าสงบเสงี่ยมนั่นเองแล้วก็หลงไหลใน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรดีคือมีความมั่นใจในตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขานั้นก็เลยเป็นแบบผู้หญิงคนนี้ก็เลยเป็นผู้หญิงที่น่าจ้านให้ความสนใจแล้วก็รักในที่สุดนั่นเองนะคะก็เห็นถึงความแบบองอาจนะคะความสง่างามของของหวงเป่ยซางนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็เป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่เป็นที่รักของของฮั่วชิงอิ่นนั่นเองแล้วก็คนที่อยู่ในใจนะคะของหวงเป่ยซางนั่นก็คือฮั่วชิงอิ่นพระเอกของพวกเรานั่นเองนะคะในนวนิยายเรื่องนี้นะคะศึกก็มาแน่ๆค่ะก็คือฮั่วชิงอิ่นนั้นก็นำทีมทัพจากเทียนตูมาทำสงครามกับอินเพยนะคะก็คือนาจานนั่นเองเพื่อนะคะจุดประสงค์เลยก็เพื่อเอาผู้หญิงค่ะเพื่อนำเอาหวงเป่ยซางนั้นกลับมาเป็นของเขานั่นเองนะคะในขณะที่ทางด้านลั่วเหวินนั้นนะคะก็นำผู้คนของเขาเข้าไปยึดนะคะแคว้นหมาซุยแล้วก็สถาปนาประเทศใหม่ขึ้นมาด้วยนะคะเป็นแคว้นใหม่ด้วยค่ะดังนั้นแล้วนะคะสถานการณ์ก็มันก็จะเกิดสถานการณ์แบบไตรภาคีขึ้นมามีสามอำนาจก่อตัวขึ้นในทะเลทรายนะคะแล้วก็ผู้นำทั้งสามคนนั้นก็อยากจะได้หวงเป่ยซางมาไว้เป็นของตัวเองทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าสรุปในที่สุดแล้วนะคะหวงเป่ยซางนางเอกของพวกเราแล้วก็ฮั่วชิงอิ่นนั้นนะคะสามารถจะมารวมตัวกันได้ค่ะแล้วก็ให้กำเนิดนะคะหวงเป่ยซางนั้นได้ลูกแฝดคือหญิงหนึ่งชายหนึ่งนะคะก็ถ้าท่านใดสนใจนวนิยายต้นฉบับแอดหวานก็เล่าตอนจบเอาไว้แล้วนะคะเพื่อนๆสามารถไปหาฟังกันได้ที่ช่องขนุนว่าขนุนชอบ by Wansugar เนี่ยแหละค่ะอ่าละค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ